สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว ที่ โฆษณา โอ้ยมื้ออื่นต้นเนี่ยต่อจากเข้าต้นเนี่ย ต่อจากเฮาครับแต่เนี่ยแต่ว่านี่ก็จะเป็นรถเฮา ครูปอ โอ้ครูปอได้อะไรกินอะเป็นตาแซ่บจังเลย พี่น้อง ครับทีมงานเฮา มาเบิ่งหม้องอยู่หม้องนอนครับ ดีอยู่มื้อนี้ ได้หม้องอยู่หม้องเซาดีอยู่ครับ กินข้าวก็บ่ฮ้องนะครับ
อยู่แต่มาจากไหนห้อง
กินข้าวก็กินแต่ผู้เดียว ลงมาจากรถก็บ่ได้ฮ้องเรา เอาอั่นครูโดมไปไสครับ
ไปห้องน้ำ
ไปแล้ว หม้องอยู่หม้องเซาพี่น้องโอ้ นอนตากแดดเนาะงึดคนเนาะ ห้องนอนดีว่าซั่นนี่ ตากแดดอยู่พี่น้อง ห้องนอน ฮ้วย เฮ็ดทำท่าหลับก็เป็นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เฮ็ดทำท่าหลับก็เป็นเว้ย โอ้เจ็บแขนพี่น้อง ผมละเจ็บแขนนั่นนี่ คือจั่งอั่น แขนข้างดีดเบสส่ำนะเดี๋ยวนี้ เป็นสีอั่น เดียดเดียดในแขนน่ะเป็นบิดบ่ได้แหม มันเป็นนำหยังซั้นเดะ เป็นแต่เมื่อคืนแล้ว เป็นแต่เมื่อคืนแล้ว โอ้ยบ่ทันเอาเงินมาให้ค่าห้องน้ำเพิ่นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจั่งย่างไปเอาเงินมาให้ค่าห้องน้ำเพิ่นครับสิบบาท เข้าห้องน้ำเงินเซ็นครับพี่น้อง มีผมผู้เดียวที่กล้าเฮ็ด หมู่เขาจ่ายเงินเบิดมีมีข้อยผู้เดียวเซ็นเพิ่นไว้ อันนี้ทีมงานสังกะสี โอ้ เจ้านี่คือเฮ็ดดีแท้วะ สังกะสีแหม งานสังกะสีอันนี้สิเป็นว่าอุบลสายัณห์ซาวด์ ทีมงานอุบล รถ แอล อี ดี รถฉากประดับเรา รถประดับเรา ครับ รถใหญ่ใหญ่ใส่ส่ำนี้ล่ะ เนี่ย เออ คันนี้ไคแหน่ <laughs> กินข้าวไปเนาะครับ
เลิกอีกทุ่มมั้งเพื่อนน่ะ
เฮ้ย
เลิกตีใด
โอ้ยเมื่อคืนมันเลิกตีหนึ่งนี่บ่ แม่น เลิกตีหนึ่ง ไกลโพดเมื่อคืนนี่ แบกเบียร์จนแขนลอยเว้ย แต่ว่าดีเด้อครับ มีเซเว่นอยู่นี่เพราะว่าเขาอยู่หลังปอตอทอเนี่ย เฮ้ยมีนวดพร้อมมีนวดพร้อมเฮ้ย เฮ้ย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  มีนวดพร้อมพี่น้องเพื่อสุขภาพ นวดเพื่อสุขภาพพี่น้อง บ่แม่นนวดแล้วนาบเด้พี่น้อง นวดเพื่อสุขภาพ <laughs> โอ้ยเจ็บคอ เมื่อคืนฮ้องหลาย บ่ได้ฮ้องเพลงเดะฮ้องใส่หมู่นะม่วนหลาย ฮ้องหยังว่าติสิเลิกแล้วสิเลิกแล้วฮ้องบอกหมู่นะกระตุ้นกระตุ้น อ๋อรถคันนี้ไหม <coughs> ที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ไหนแต่เป็นที่นี่ สิบเอ็ดมิถุนาหกห้า ที่นี่นะครับ <laughs> สุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านรางวัล พระราชทานอันดับหนึ่งเมืองไทยพุ่นเด้พี่น้องเอ๋ย สาวน้อยเฮาบ่แม่นขี้ๆเด้อผมสิบอกให้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหนุ่มโจโยมนินทร์เจ้าของผลงานเพลง จบแบบเท่ๆยังออกรันเวย์ความหักสองเฮา นี่แหละ พบกับก้อยชลินีสุสายใยปันปันจริยา วัดศิวดลเข็มกมลชัยโววัชระพร้อมศิลปินสาวน้อยอีกมากมายเต็มวงเนี่ย โอ้ย เต็นท์อันนี้คือดีคือใหญ่คือสูงเนี่ยเต็นท์อันนี้เขาท่าแต่ว่าเต็นท์ขาวๆเนี่ยพี่น้องผมเห็นโอ้สิ่งที่แบบผมชอบมากเลยมาแต่งบ่ครับนี่พี่น้องมันใกล้บ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิให้โคตรงามเลยครับผมเห็นรถเก่าๆแบบนี้ผมโคตรชอบเลยแล้วเราอยู่มันเป็นเอ่อปตทเราอยู่หลังปตทหน้ารามคำแหงเคยขับรถผ่านรามคำแหงเคยขับรถผ่านรามคำแหงแต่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 บักอื้อบักบัวบักแตงบักฟักบักแฟงบ่พากันเอิ้นนี่ไม่ไทยเลยยังว่าไปอยู่นะเออเว้ยเปิดยามใดน้อครับผมสิสนับสนุนเป็นผู้แรกเลยเขาท่าได้เลยทีมงานเราก็พากันนอนพากันอยู่แถวนี้ล่ะส่วนหนึ่งก็มาอยู่นี่แต่ว่าแดดเริ่มออกแต่ว่าอยู่หม้องอยู่หม้องเราอยู่ก็เริ่มแดดแล้ว <laughs> เอ่อถ่ายคลิปครับผมถ่ายคลิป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 เจ็บแขนอะไรพี่น้องเอ้ยเป็นญาติเป็นน้ำแดดเบียดมันขึ้นในแบบโอ้ยแบบไกลเลยทั้งไกลทั้งหนักเบียดกันหนักเข้าคู่มือคู่มือจักเป็นหนักอิหยังหนักเลยคู่มือโลดเบียดก็คือเบียดตัวเก่าพายตัวเก่าอยู่แต่ว่าจั่งใดคือมันหนักแท้มันก็บ่ได้ลงรถนำหมู่ดอกพี่น้องทั้งใต้มันนี่ล่ะมันสวยจั่งใดกันครับมันสวยกว่านี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้แดดส่องอยู่ตอนนี้ตะเว็นตะเว็นกำลังขึ้นเบิ่งพู้นน่ะเบิ่งอาจารย์ข้อยหันหน้าใส่ตะเว็นมันไปนอนสบายหลายเพิ่นว่าอาจารย์ข้อยแรงเป็นเลาเป็นแรงแรงบันแรงบันดาลใจเลยผมมาถ่าย YouTube นี่ญ้อนอาจารย์กรรชัยเลยผมเบิ่งความสำเร็จของเลามาได้ช่วงระยะหนึ่งแล้ว ได้ทราบผลความสำเร็จของเลามาช่วงระยะหนึ่ง ก็เลยแบบมี มีความรู้สึกเลาเป็นแรงบันดาลใจ ในการถ่าย YouTube ถึงแม้สิได้บ่ฮอดเศษเสี้ยวหนึ่งของเลา ผู้ติดตามหรือว่าคนเบิ่งบ่ได้เท่าเลาดอก ผมถ่ายสี่ห้าคลิปส่ำเลาถ่ายคลิปเดียวอะ แต่ว่าก็ผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ เลาคือแรงบันดาลใจของผมนั่นแหละ ผู้ที่เฮ็ดให้ผมอยากถ่ายคลิป จริงจริงผมบ่ได้อยากถ่ายเดะ เพราะหยังติเมื่อย เป็นนักดนตรีน่ะเมื่อย เมื่อยหยังติ เมื่อยมัน มันได้เริ่มต้นตั้งแต่แรกจนจบแหม มันได้เริ่มต้นตั้งแต่แรกจนจบ มันบ่คือผู้อื่นครับ ผู้อื่นเขาเจ้ายังว่าได้ฉาบฉวย พี่น้องคือสิเข้าใจดอก แต่ว่ามันเฮ็ดจั่งใดล่ะ แนวเรา ก็แนวเราเป็นจั่งซี้เนาะ ก็แนวงานเรามันเป็นจั่งซี้ แต่ว่าพูด พูดถึงหั้นนะ พูดถึงว่าแต่กี้เป็นหยังจั่งบ่ทันอยากเฮ็ด ก็เพราะว่ามันบ่มีเวลาแล้วก็มันเมื่อยกว่าหมู่ เวลาก็ได้เริ่มตั้งแต่ก่อนหมู่ เริ่มก่อนหมู่ลงทีหลังหมู่ นอนทีหลังหมู่ตื่นก่อนหมู่นะ มันสิประมาณนั้น ก็เลยบ่เฮ็ด บัดนี้ก็เลยมาพ้อ มาพ้ออาจารย์กานต์ชัย เลา เลาก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ โอ้ย ว่าลองเบิ่งก่อนนะซั้นดอก มันสิส่ำใดซั้นดอก แต่ว่าก็เมื่อยอีหลีพี่น้อง <laughs> เมื่อยอีหลีแต่ก็สู้คือเก่าครับ บ่ย้านดอกส่ำนี้ ผู้เขาเจ้า อั่น อั่น หนักกว่าเราก็มี พ่อแม่ พ่อแม่อยู่บ้านนั่น รับจ้างเกี่ยวข้าว รับจ้างโลกา มื้อหนึ่งก็ได้สองสามร้อยดอก ตากแดดตากฝนเบิดมื้อ คิดแนวนั้น มีความคิดแนวนั้นก็เลยว่ามาถ่าย YouTube หั้นนะ เลาคือแรงบันดาลใจพี่น้อง ผมท่องไว้ในใจตลอดเลยว่าเลาคือแรงบันดาลใจ ผมต้องเฮ็ดให้ได้คือเลาอะ อย่างน้อยน้อยก็ต้องได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีประมาณนี้ อือ โอ้ย เจ็บแขนพี่น้อง เอ้า คลิปนี้สิไว้ ไว้ ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เจ็บแขนมากเลยตอนนี้ ไปหายานวดยาทาก่อนครับ อั่น ผู้ใดว่าสิมาเลี้ยงซอยจุ๊ผมมาเด้อ พี่ พี่ตงฟาง คันพี่ตงฟางได้เห็นคลิปมาเด้อครับ ผมหิวข้าวแล้ว พี่ตงฟางหรือว่าผู้ใดอยู่แถวแถวนี้ ผม อั่น เห็นคอมเมนต์มาหลายคนว่าว่าสิมาหาผมว่าซั้น มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อครับ <laughs> หิวข้าวแล้ว ที่แน่แน่อยากกินซอยจุ๊พี่น้อง เอ้า โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับผม